การ์ตูนรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตหมู่บ้านช่อสะอาด ตอนข้าราชการคอร์รัปชัน
คุณครูครับ เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเนี่ย ได้เงินเดือนน้อยมากเหรอครับ ถึงต้องคอร์รัปชันเพื่อที่จะได้มีเงินเพิ่มอะได้น้อยก็ไม่ควรเอาปัญหาปากท้องมาอ้าง เพื่อจะทำทุจริตหรอกนะจุก เราควรจะมีคุณธรรมในใจ แล้วพวกนักการเมืองที่รวยอยู่แล้วทำไมยังโกงกินเงินหลวงอยู่ล่ะครับคุณครู พวกนี้เขาไม่ได้โกงเพราะปากท้อง แต่โกงเพราะความโลภ ทรัพย์สินที่ได้มาจากการโกงกิน หรือทำชั่วมันอยู่กับตัวได้ไม่นานหรอก ที่อยู่ได้นานคือความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหมครับคุณครู ใช่แล้วจ้า